สวัสดีค่ะ หลายคนถามพี่นุชมานะคะว่า ทำไมพี่นุชถึงมาซื้อครีมตัวนี้ใช้ ทั้งๆที่พี่นุชก็ตัวขาวอยู่แล้วนะคะ สาเหตุที่พี่นุชเนี่ยมาตัดสินใจซื้อครีมทาตัวตัวนี้ใช้ เพราะว่า ไปเจอแม่แพทนะ เขารีวิว แพทณปภา เขารีวิวว่า ครีมตัวนี้ช่วยลดจุดด่างดำ ลด รอยแผล รอยแตกลายได้ พี่นุชก็เลยลองซื้อมาใช้ดู เพราะ ถ้าคนที่ติดตามพี่นุชอยู่คงจำได้ ตอนนั้นที่ก่อนปีใหม่ประมาณ น่าจะประมาณ สองสามเดือนเนาะ รถล้ม รถมอเตอร์ไซค์ที่รถพี่นุชล้มนะ แล้วก็จะเป็นแผลที่หัวเข่าตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วมันก็นานมากแผลแบบไม่หายสักทีนะ พี่นุชก็เลยตัดสินใจลองซื้อตัวเนี้ยมาใช้ เนี่ย ตอนเนี้ยนะ ตอนเนี้ยนะ ก็จางลงไปจนแทบแบบ จางลงไปเยอะมากแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆนะ เอ่อ ตอนแรกพี่นุชไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจจะเอามาขาย ก็คือตั้งใจแค่ว่าซื้อมาใช้เอง ให้รอยแผลรอยดำมันหาย แต่ทีนี้ เอ่อ คนถามเข้ามาเยอะ เพราะว่าหลังจากที่ใช้ไปแล้วเนี่ย ผิวเนี่ยจากที่เป็นผิวขาวปกติเนี่ย มันก็ใสขึ้น สว่างมากขึ้น คนก็ทักกันว่าใช้ครีมอะไร พี่นุชก็เลยตัดสินใจเอามา ขายด้วยนะคะ ตัดสินใจเอามาขายด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เดี๋ยวผ่านไปนะ นานเท่าไหร่ ไอ้แผลเป็นเนี่ย เนี่ยเนี่ย ไอ้แผลรอย แผลเป็นรอยดำตรงเนี้ย ที่เกิดจากรถล้มเนี่ย มันจะหายไป เดี๋ยวเรามาคอยดูกันเรื่อยๆนะคะ คอยดูผลของการใช้ครีมเรื่อยๆ